นี่จ้า แตงกวาที่เราปลูกใส่กระสอบไว้นะจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ย้ายเพิ่นลงมาปลูกข้างล่างแล้วเด้อจ้า ก็ปลูกในข้างเก่าของแตงกวาที่ปลูกไปใส่ใส่กระถางดำก่อนหน้าเนาะจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ผ่านไปยี่สิบมื้อแล้วเนาะจ้าสำหรับจากมื้อที่เราแยกลงปลูกใส่กระสอบเนาะจ้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วจ้า ตอนนี้เพิ่นก็เลื้อยสูงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ค่ะ พืชตระกูลแตงเพิ่นก็จะใหญ่ไวเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ ที่เราปลูกไว้เนาะจ้ะ ศัตรูของเพิ่นก็จะเป็นเต่าทองเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจ้ะ ตัวนี้เราก็ได้พ่นน้ำส้มควันไม้ไปเนาะจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ พ่นโดนเพิ่นเพิ่นก็มีตายเด้อจ้าเนี่ยค่ะ แมลงเต่าทองศัตรูของแตงเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นเวลาเพิ่นกินเนี่ยจ้าพี่น้องเพิ่นก็จะกินใบแบบซี่เลยเด้อจ้า คือถ้ากินหลายๆนี่ก็คือแทบบ่มีใบเหลือเลยเด้อจ้าก็เฮ็ดให้ต้นเพิ่นชะงักหรือว่าบ่เติบโตเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเราปล่อยให้เพิ่นกินเนาะจ้า ค่ะ เขียวงามเลยเด้อจ้า อีกประมาณสิบกว่ามื้อก็น่าจะเริ่มติดลูกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ สำหรับปุ๋ยที่ใส่เนี่ยจ้ะพี่น้องก็จะใส่เป็นสูตรเสมอเด้อจ้ะพี่น้อง ทุกอาทิตย์เด้อจ้ะ รอบเมื่อกี้เราก็จะคลุก อ่า เอาปุ๋ยนะคะ ผสมคลุก ไปกับดินเนาะจ้ะ แล้วก็เอามา เนี่ยค่ะ ปิด โคนเพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าการปลูกใส่กระถางอะจ้ะ เพื่อเรา เมื่อเราปลูกแล้วก็รดน้ำไปจักพักนึงแล้วรากเพิ่นก็จะลอยขึ้นมาเด้อจ้ะพี่น้อง เราก็ต้องคอยเอาดินกลบเด้อจ้ะ เพื่อที่สิเฮ็ดให้เพิ่นต้นเพิ่นบ่โทรมเนาะจ้ะ อ่ะค่ะ การใส่ปุ๋ยก็จะใส่สูตรเสมอเด้อจ้ะพี่น้อง ละลายน้ำจ้ะ สิบลิตรเราก็จะใส่ประมาณอ่ะ ช้อนโต๊ะหนึ่งเด้อจ้ะ ประมาณ หนึ่งช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ผสมกับอ่า น้ำประมาณสิบลิตรเด้อจ้ะพี่น้องก็ละลายแล้วก็ ตักมารดเพิ่นเลยเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ติดหน่วยดกเลยเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ กำลังติดน้อยๆอยู่เด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็มีตามมาอีกจ้ะ ทั้งนี้ก็สามหน่วยเลยเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างนี่อีกจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็น่าจะเก็บได้หลายอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวตอนแลงเราก็จะมาเก็บกันเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ แตงกันเลยเด้อจ้ะมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็เก็บไปได้ประมาณสองสาม
มันคือหน่วยน้อยๆเนาะ มันคือหน่วยน้อยๆเนาะ
หน่วยแล้วเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ
คือใหญ่ไวแท้
ตรงนี้ก็มีอีกเด้อจ้ะ เราต้องตัดออกเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อที่จะให้ลูกที่
อืม
เพิ่งออกดอกมาให้เพิ่นได้ใหญ่ต่อเด้อจ้ะ บ่ซั้นเพิ่นก็สิหน่วยขอดเด้อจ้ะ
อืมมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
อันนี้ก็จะเอาเลยเด้อจ้ะ
น่าสิใหญ่ได้อีกอยู่
ก็จะมีตรงนี้อีกเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ อันนี้หน่วยงามเลยจ้ะ
อืม
ค่ะ
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ปลูกแตงก็ต้องส่องหาดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบางที
อันนี้มันน่าสิอ่อนอยู่
ใบเพิ่นก็จะบังเด้อจ้ะ
มันอ่อนอยู่
เนี่ยค่ะ ก็จะมีฝั่งทางนี้อีกเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง
อือฮึ
จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวจ้ะ
อือเอาบ่ มันคือหน่วย
หน่วยนี้เราก็จะเอาเลยเด้อจ้ะ นี่ค่ะ
อืมมันใหญ่ พู้นน่ะอีกหน่วยหนึ่งอยู่ข้างในพู้น
เนี่ยค่ะพี่น้อง ส่วนนี้เราก็จะยังบ่ใหญ่ยังบ่เก็บเด้อจ้ะ ก็รอเพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จั่งจะเก็บมื้ออื่นเนาะจ้ะ ก็มีทางนี้อีกเด้อจ้ะ แล้วก็ข้างล่างอีกเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อจ้ะ สำหรับการปลูกใส่กระสอบเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เนี่ยจ้ะ ประมาณแปดกระสอบเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลผลิตมื้อนี้ที่เราได้กันเลยเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจ้ะ
ที่หนูตัดผักไอ้นั่นเด้
ได้แปดหน่วยเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็พอสำหรับการรับประทานในครัวเรือนเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขออ่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ สำหรับคลิป การปลูกแตงกวาเอ้ยแตงล้านเนาะจ้ะ แตงล้าน อี พี สองเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้า สวัสดีจ้า